สวัสดีค่ะหมอแป้งนะคะ วิดีโอนี้จะโชว์ให้ดูมะจุ๊บพันปีกเป็น figure eight นะคะ ที่แปลว่าพันเป็นรูปเลข 8 นะคะ เพื่อจะให้ปีกที่เจ็บนี้แนบลำตัวไม่ให้เขาขยับไม่ให้ใช้ปีกที่เจ็บเลยนะคะ โอเค อันนี้แป้งเพิ่มสลิงลอดด้านใต้ปีกแล้วก็ลงไปด้านใต้ท้องเพื่อให้แนบลำตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เริ่มจากตรงจุดด้านบนนะคะ ที่นิ้วชี้พันทับออกนอกปีกนะคะทะแยงลงมาด้านล่างของลำตัว ลอดใต้ปีกแล้วก็ยกขึ้น ต่อไปเส้นสีชมพูพาดไปข้างหน้า คล้องไปใต้หัวไหล่ แล้วก็ยกขึ้นมาแปะตรงกลางตัวตรงเลข 8 นะคะ ก็จะครบวงพอดีเป็นเลข 8 นะคะ จากด้านบน พาดทับลงมาข้างนอกปีก ลอดลงไปข้างใต้ปีก พาดไปทางด้านหน้า ลอดคล้องใต้หัวไหล่นะคะ แล้วก็มาแปะ ก็ครบวงนะคะ ทีนี้จะให้ดูโครงสร้างปีกของนกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแขนคนนะคะ ก็จะมีตรงหัวไหล่ ตรงข้อศอก ตรงข้อมือ แล้วก็นิ้ว4นิ้วของเขาก็จะยาวมือเรียวลงมาเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ ไม่ใช่ปีกมะจุ๊บนะโครงสร้างก็จะมีตรงไหล่ด้านบนข้างล่างเป็นศอกใช่ไหม แล้วก็ข้อมือจริงๆที่แป้งบอกว่าคล้องไหล่นั่นแหละมันคือคล้องลงไปใต้ข้อมือนะคะ ตรงมือก็จะยาวไป อันนี้เป็นกระดูกก็จะให้เห็นว่ากระดูกท่อนบนเป็นชิ้นเดียว กระดูกแขนท่อนล่างจะเป็น2ชิ้นนะคะ แล้วก็ตรงข้อมือก็จะมีนิ้วโป้งด้วย แล้วก็4นิ้วรวบลงไปเป็นนิ้วเดียวกันเลยนะคะอันนี้ก็จะให้ดูว่าที่เราคล้องแล้วล็อกพันรอบจริงๆก็จะมีแค่ตรงข้อศอกนะคะ ก็ตรงเส้นสีเขียว แล้วก็ตรงข้อมือไม่ใช่ข้อหัวไหล่นะคะดูวิธีพันอีกรอบ จากข้างบนพันลงไปทับข้างใต้ลอดขึ้นบนคล้องตรงหัวไหล่หรือข้อมือที่ป้างว่าเนี่ยแหละ พัดแปะลงมา คล้องฟืบลอดลงไปใต้ข้อมือยกขึ้นมาแปะลงไปนะคะ แล้วก็จะได้กล้วยที่สวยงาม อันนี้ป้างรวบข้อเท้าเอาไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เขาดิ้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเพิ่มสลิงนะคะ เพื่อไม่ให้เขาใช้แขนท่อนบนก็ต้องเช็คว่ามันไม่ได้รัดตรงท้องหรือตรงอกแน่นเกินไปนะคะ อันนี้คือลักษณะที่ลอดใต้ปีกข้างใต้ไปนะคะ ตรงด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะคลี่ขนออกให้ไม่ไปรวบขนไว้ข้างใต้นะ ให้เขาใช้ปีกอีกข้างหนึ่งได้อิสระนะคะ โอเค ทางด้านใต้ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นกล้วยนะคะ เจ้ากล้วย พันไว้อย่างนี้ ป้างพันไว้3วัน ปีกตรงที่ซ้นจะเป็นแขนท่อนบนเนี่ย มันก็จะโดนรวบไม่ให้ใช้งานเลยนะคะ